สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่เกมของ Minecraft นะครับผม วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟให้เขานะครับ ครับผม เซิร์ฟไอ้นี้ชื่อว่าเซิร์ฟ MC Minority ครับผม IP ผมจะใส่ไว้ใต้ล่าง description นะฮะ เข้ามาในเซิร์ฟนะผม จะเห็นNPC ตัวหนึ่งนะครับผมโง่ๆที่ยืนอยู่ข้างๆไข่มังกรนะฮะ ไอเทมไข่เติมเงินนี้สามารถซื้อได้จากเว็บเติมเงินเท่านั้นนะฮะ50 ทูได้กับ2ก้อนนะฮะนำมาแลกไอเทมเติมเงินที่เป็นดาวนรกนะฮะ มาแลกของ ปืนอะไรมีหมดเลย มาทางด้านนี้ผมจะเป็นบอร์ดยศ การเติมเงิน บอร์ดยศตั้งแต่ ยศ VIP จนถึงยศแพลตินัมครับผม แล้วก็ repair เป็นยศซ่อมของนะฮะ มาทางด้านนี้ฮะ นี่ก็คือเป็นของที่ไอเทมทูฮะที่สามารถ แลกได้นะครับ มาทางด้านนี้ก็เป็นประกาศของเซิร์ฟคล้ายๆว่ามีกิจกรรมอะไรเขาจะมาติดไว้ตรงนี้ฮะแอดมินครับผม มา ตอนนี้ผ่านไปทางด้านหน้าบ้างนะครับ ทางด้านหน้าจะเห็นนะฮะว่าเป็นเขียนว่าแจกเพชรฟรีแจกของฟรีทุก15 นาทีครับ เป็นของแจกแลกเกิดฟรีครับ protect ก็มีแจกให้ครับ แจกฟรีเลยครับมรกตก็แจกฟรีฮะ แจกทุก30 นาทีฮะ เว็บเติมเงินก็อยู่ทางซ้ายมือครับ ครับ กดเข้าไปในลิงก์ ได้เลยครับ อ่ะ มาต่อทางนี้เลย ทางนี้นะฮะ อันนี้ ก็เป็นวาร์ปแต่ละวาร์ปนะฮะ อันนี้คือวาร์ป PVP นะฮะ มีด่านด้วยนะจะมี Burning Hall อ่ะ วันนี้ก็จะเป็นวาร์ปทุ่งโล่ง ทุ่งโล่ง แล้วก็ป่าสน ป่าดิบ ป่าทะเลทราย ทะเลทรายไม่ใช่ป่า หิมะ แล้วก็ตีมอน แล้วก็คาสิโนฮะ คาสิโน เป็นแหล่งผลาญตังที่ดีที่สุดในเซิร์ฟ <laughs> แหล่งผลาญตังให้แหล่งผลาญตังที่ดีที่สุดในเซิร์ฟ อ่ะ มาทางนี้ ทางด้านนี้จะเป็น shop นะฮะ shop ของเซิร์ฟครับ เข้าทางด้านนี้ อันนี้ก็เป็นที่ขายของฮะ ที่ขายของ ซึ่งตังในเซิร์ฟนี้หายากในระดับหนึ่งฮะ <coughs> ครับผม จะมี protect ขาย ราคามาดูเองเลยครับ อันนี้คือที่เขาซื้อ อ๋อราคาขายกับราคาซื้อนี่มันแตกต่างกันมาก แค่หลอดขายได้ชิ้นละ2 บาท ราคาซื้อมัน30กว่าเลย โอเคครับ ข้อมูลตรงนี้ก็เข้ามาดูเองนะฮะ มันไม่ค่อยมีอะไรมากมายฮะ ทางนี้ก็เป็น quest ฮะ เป็น quest ของเซิร์ฟฮะ ไอเทม มีไอเทมอะไรมากมาย ไอเทม rare อะไรมากมายเลยครับ มี quest ของบวก20นี่น่าจะเต็มที่ของที่สุดแล้วนะ ครับ ครับผม เป็นไอเทม quest แล้วอ้อมมาอีกตรงนี้จะเห็นเป็นที่ตกปลาฮะ มี quest ภารกิจข้างล่าง เดี๋ยวเราค่อยมาทัวร์ตรงนี้เนาะ มาตรงนี้ครับผมจะเป็น quest 1เป็น quest แบบเดียวกันนะฮะ ให้มาดูรายละเอียดเองเลย เป็นดาบบวก10อะไรก็ว่าไป ดาบนี้บวก10ทำมาแล้วครับ เล่นมา 2-3 อาทิตย์แล้ว ครับผม ทางด้านนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมแบบชื่นชอบที่สุดในเซิร์ฟนี้ เป็นของฟรีฮะ ซึ่งของฟรีผมจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดทุกเซิร์ฟ ต้องมาเอาของฟรี ครับผมมีปืนแจกฟรี ชุดแจกฟรี ที่ enchant EXP กดรับฟรีครับ ทุก 60 วินาที ครับ มันก็มี อะไรนะ ร้านตลาดครับ เขาเรียกว่าตลาดมืด ขายของ ซึ่งแต่ละอย่างนี่ของแจกมันยังขาย ราคานี่แพงหูฉีก แอปเปิลสำหรับเซิร์ฟนี้แอปเปิลเหมือนเป็นของ rare สุดๆของเซิร์ฟนี้เลย ราคาแพงสุดๆเลยฮะแอปเปิล ครับ และเซิร์ฟนี้สามารถแต่งงานได้ครับ ทับ marry แต่งงานได้ แต่ยศต้องเป็นยศ VIP ขึ้นเท่านั้นนะครับ เป็นยศ VIP ที่สามารถแต่งงานได้ครับผม แต่งงานก็มีคำสั่งเนาะ อันนี้แต่งขอแต่งงาน รับคำขอหย่า TP หาคู่ ให้ของขวัญกัน แล้วก็ set home set home บ้านแต่งงาน บ้านที่เราแต่งงาน บ้านคู่รัก แล้วก็กลับบ้านคู่ได้ เช็คเวลาคู่ สามารถ set home ได้2ที่ set home ธรรมดากับ set home แต่งงาน แล้วก็กด shift คลิกขวาจะเป็นการจูบ แล้วมันจะขึ้นอะไรมากมายผม โอเคครับนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ ก็มีภารกิจ มี quest อะไรมากมายเลย ครับ ก็สำหรับคนที่อยากเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ผมก็ขอ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะฮะ งั้นผมขอลาไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ